ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอมราพรสันติสุขชนนะคะ รหัสนักศึกษา 63123363 ค่ะ ค่ะ วันนี้ก็จะมาตอบคำถามนะคะ เราชอบอะไรหรือสามารถทำอะไรได้นานๆค่ะ หรือถ้าสนใจรักนะคะ ค่ะ ส่วนตัวดิฉันนะคะ ชอบงานการด้านบริการค่ะ ทางเช่นโรงแรมไหมคะ แบบเวลาทำอะไรแบบอยากให้เขารู้สึกแบบประทับใจที่เราทำให้ เช่น take care ดูแลเอาใจใส่อะไรประมาณเนี้ยค่ะ ค่ะ 2มีคนมาปรึกษาเราในเรื่องใดบ้างนะคะ ก็จะเป็นเรื่องการใช้ชีวิตนะคะ ความรัก การเรียน เรื่องอะไรทั่วไปเนี่ยค่ะ ส่วนมากเพื่อนๆก็จะชอบมาปรึกษากันนะคะ 3ค่ะ เราสามารถแก้ปัญหานั้นได้ไหม เราสามารถแก้ปัญหานั้นได้ค่ะ อันดับแรกนะคะ ดิฉันก็จะแก้ปัญหานั้นด้วยตัวเองก่อนค่ะ ถ้าแก้ไม่ได้แบบก็จะแบบศึกษาค้นคว้าหาค่ะ ค่ะ จะแบบศึกษาค้นคว้าหาทางอินเทอร์เน็ตหรือว่าความรู้อื่นๆอะไรก่อนค่ะ แล้วแบบค่อยถามคนใกล้ตัว เพื่อนสนิท อะไรพวกนี้ พ่อแม่ คนรู้จักอะไรพวกนี้ค่ะ ข้อ 4 นะคะ ปัญหานั้นเราแก้ไขแล้วได้เงินไหมหรือฟรีค่ะ ตอนนี้นะคะก็ยังไม่ได้รับแก้ปัญหาอะไรที่แบบแล้วได้เงินนะคะ ส่วนมากก็จะมีคนรู้จักชอบแบบมาขอให้เราแก้ปัญหาเรื่องแบบส่วนตัวหรือว่าอะไรพวกนี้เฉยๆค่ะ ยังไม่ได้รับแบบแก้ปัญหาแล้วแบบได้เงินนะคะ ขอบคุณค่ะ